สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งข้าวตอ2กันครับ พาเบิ่งข้าวตอ2ครับ มื้อนี้วันที่ 16 ตุลาคม 2563 ครับ มื้อเลขออกพอดีครับ เลขออก แต่ว่าทีมงานสวนคุณวีนี่พากันเกี่ยวข้าวตอ2 ข้าวตอ2คืออิหยังครับ ข้าวตอ2คือข้าวที่บ่ต้องดำบ่ต้องหว่าน ตัดต้นเอาโลด ตัดต้นแล้วใส่ปุ๋ยใส่น้ำเอาเลย มาเบิ่งครับข้าวตอ2ผู้ใดบ่เคยเห็น เป็นไงครับ ปวดแอวบ่ครับ ปวดแอวบ่ครับ ผู้ก้มเกี่ยว
บ่ได้ปวดแล้ว
บ่ปวดบ่ครับ คือดีแท้
มันโดนบ่ฮะ
<laughs> เบิ่งครับ เบิ่งฮวงข้าวตอ2ครับผม ฮวงข้าวตอ2หนูกินไปหลายแล้ว ฮอยเที่ยวหลายแล้ว อันนี้เป็นการเฮ็ดนาแบบลดต้นทุนนะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทางพุ้นอีก มีฟ้อนข้าว <coughs> อาจสิแก่บ่พร้อมกันครับ มีซุมที่บ่ทันได้แก่ก็มี แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา เพราะเดี๋ยวเราก็เกี่ยวของเราไปเรื่อยๆ อันนี้นาเป็นข้าวนาปรังครับ ข้าวนาปรัง ข้าวนาปรังจั่งสิเฮ็ดได้เด้อครับ เพราะว่าหลังจากตัดแล้วก็สิมีอายุของมันอยู่ ปัญหาที่เจอก็จะเป็นข้าวแก่ไม่พร้อมกัน แต่ละกออายุไม่เท่ากัน <coughs> นะครับ แต่ละกออายุไม่เท่ากัน <coughs> แต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดครับ ไม่เยอะมาก ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหา มีน้ำนะครับ แต่มีน้ำแต่ดิน แต่ไม่ น้ำแต่ว่าไม่หล่มนะครับ เหยียบได้สบาย เดินได้สบาย เพราะเหตุผลอะไร เพราะเหตุผลว่าเราไม่ได้ไถนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าดินไม่ร่วน ทำไมข้าวมันถึงขยายกอได้ อันนี้ไงครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมข้าวมันขยายกอได้ มีอีกแปลงหนึ่งครับ เหมือนกัน ข้าวตอ2เหมือนกัน ถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมเคยถ่ายไว้ ก็จะรู้ว่าอันนี้คือข้าวตอ2จริงๆนะครับ ข้าวตอ2 พวกหนึ่งพอดีเกี่ยวแล้ว แต่อีกชุดหนึ่งยังไม่พอดีเกี่ยวนะครับ เป็นข้าวนาปรังความสูงก็ไม่เยอะครับนี่ อันนี้ความสูง ให้กลับพอดีกลับกล้องไม่เป็น ความสูงประมาณนี้ ประมาณ120เซน120เซนครับ นี่ผมยืนในนาแล้วนะนี่มีน้ำเหตุที่ไม่เอาน้ำออกเพราะว่า มันมีข้าวที่ยังไม่แก่ ข้าวที่ยังไม่แก่อยู่ก็เลยเอาน้ำไว้ครับ นะครับ เดินได้สบายครับ เดินได้สบาย ไม่มีเลน นะครับ นี่ข้าวตอ2กันครับ <coughs> หลักการง่ายๆของการทำข้าวตอ2คือ เนี่ยชุดต่อไปนี้ผมจะทำข้าวตอ3คือ ผมเกี่ยวเสร็จ หลักการง่ายๆคือ หลังจาก เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยเราก็ ให้เราตัด ตอข้าวเลยตัดตอข้าว ตัดให้ เสมอพื้นเลยนะครับตัดให้เสมอพื้น เสร็จแล้ว เราก็ ปล่อยน้ำ เข้า ให้น้ำขังเพื่อให้ ข้าว ได้แตกต้นใหม่ขึ้นมา ครับ เพื่อให้ข้าวได้แตกต้นใหม่ขึ้นมา แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ หว่านปุ๋ย นะครับเพื่อให้ข้าว โตได้ หลังจากหว่านปุ๋ย ก็ พยายามเติมน้ำอยู่ตลอดนะครับอย่าให้น้ำขาด เพราะถ้าน้ำขาดหญ้าก็จะ แรง แต่อันนี้เราก็เติมน้ำอยู่ตลอดเราใช้เป็นน้ำโซลาร์เซลล์ <coughs> ผลผลิตอาจจะไม่เยอะเหมือนข้าวหว่านใหม่นะครับเพราะว่ามันจะมีช่องที่ข้าว เดิมมันไม่มีตอข้าวอยู่ตรงนี้ ไม่มีตอข้าวอยู่ตรงนี้มันก็ไม่เกิดครับเพราะว่า ก็เหมือนเราหว่านมันไม่มีอะไรมันก็ไม่เกิด แต่ถ้าตรงไหนที่มีตอข้าวมันก็จะเกิดมาแบบนี้นะครับ หญ้าก็ถือว่าแทบไม่มีเลย ตัวนี้จะเป็นข้าวกข79นะครับข้าวพันธุ์กข79เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวนาปรังนะครับเป็นข้าวนาปรัง ข้าวเจ้านาปรัง คอยมาลุ้นกันนะครับว่า ผลผลิตที่ได้จะได้เท่าไหร่ นะครับ ก็ฝากเป็นแนวคิดครับฝากเป็นแนวคิด สำหรับใครที่อยากทำนาลดต้นทุน ใช้แรงงานน้อยนะครับ ทำนาครั้งเดียวอาจจะเกี่ยวได้ 4-5 ครั้งหรือ เป็นสิบสิบครั้งแล้วแต่การดูแลแล้วแต่การจัดการน้ำนะครับ ตรงนี้คือ เดิมข้าวมันไม่มีก็ไม่มีอย่างนี้แหละเพราะว่าเราไม่ได้หว่านเพิ่ม โอเค ดูรวงข้าวกันครับผม เดี๋ยวเข้ามาติดตามกันนะครับ